17 สรรพคุณ ประโยชน์ของเห็ดฟาง อร่อย ได้คุณค่าแบบไร้ไขมัน สรรพคุณประโยชน์ของเห็ดฟาง ในบรรดาเห็ดทั้งหลาย จะมีเห็ดชนิดหนึ่งที่สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่าง เห็ดที่ว่านั่นก็คือ เห็ดฟางนั่นเอง เพราะเห็ดฟางหาซื้อได้ง่าย ทั้งแบบสด แบบแห้ง และแบบบรรจุกระป๋อง อีกทั้งยังมีราคาไม่แพงนัก ที่มากไปกว่านั้นก็คือสรรพคุณมากมายของเห็ดฟางที่ไม่ควรมองข้าม แม้จะดูเป็นเห็ดธรรมดาธรรมดา แต่ประโยชน์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คุณค่าสารอาหารในเห็ดฟาง เห็ดฟางมีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีน หาง่าย ขึ้นง่าย ออกดอกทุกฤดูกาล เห็ดฟางมีลักษณะคล้ายร่ม บริเวณหมวกเห็ดจะมีสีเทาอ่อนๆ ผิวเนียนเรียบ มีขนอยู่บางๆ คล้ายผ้ากำมะหยี่ มีก้านดอกสีขาว เห็ดฟางประกอบไปด้วยแร่ธาตุอย่างโปรตีน ธาตุเหล็ก แคลเซียม และยังมีวิตามิน B1 วิตามิน B2 ที่ช่วยต้านโรคเหน็บชา และช่วยบำรุงสายตา อีกทั้งยังไม่มีไขมัน จึงไม่ทำให้อ้วน เหมาะที่จะนำมาทำเป็นเมนูไดเอทสำหรับผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนักหรือลดความอ้วนนะคะ โทษของเห็ดฟาง สด ไม่ควรกินเห็ดฟางแบบสดๆ เพราะเห็ดฟางมีสารที่สามารถยับยั้งการดูดซึมอาหาร จึงต้องนำไปต้ม หรือผ่านกระบวนการทำความร้อน เพื่อให้สารนั้นสลายไป และอีกประการหนึ่งที่ควรนำเห็ดฟางไปปรุงร้อน หรือล้างให้สะอาดก่อนกิน ก็เพราะเห็ดฟางปลูกขึ้นด้วยฟาง อาจมีเชื้อราขึ้นด้วย และบางครั้งผู้ที่เพาะเห็ดฟาง ใส่ยาฆ่าเชื้อราลงไป จึงควรนำมาล้างให้สะอาด และผ่านกระบวนการทำความร้อนก่อน จะนำไปประกอบอาหารทุกครั้ง และไม่ควรเก็บเห็ดไว้นาน โดยเฉพาะการเก็บทิ้งไว้ในตู้เย็นข้ามวันข้ามคืน ลักษณะที่เห็นได้ชัด คือเห็ดจะเปลี่ยนสี มีรอยช้ำ และเกิดสารที่อาจส่งผลให้วิงเวียน ท้องเสีย อาหารเป็นพิษได้ ทางที่ดีคือเมื่อได้เห็ดฟางมาแล้ว ควรนำไปประกอบอาหารในทันที ถ้าจะเก็บไว้กินวันต่อไป ก็ควรนำไปต้มให้สุกก่อน ไม่ควรเก็บไว้สดๆนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังประโยชน์ 17 ประโยชน์ของเห็ดฟาง และสรรพคุณของเห็ดฟางกัน 1. เห็ดฟางมีสารที่ช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของไวรัส 2. เห็ดฟางมีสรรพคุณช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย 3. ของเห็ดฟางช่วยป้องกันโรคหัวใจ 4.
เห็ดฟางช่วยลดไขมันในเส้นเลือด 5. เห็ดฟางไม่มีไขมันนะ จึงไม่ทำให้อ้วน 6. เห็ดฟางมีวิตามินซีสูง จึงช่วยแก้ไข้หวัดและทำให้ผิวพรรณสดใส 7. สรรพคุณเห็ดฟางช่วยลดอาการช้ำในและรอยฟกช้ำ 8. เห็ดฟางให้ประโยชน์ช่วยลดการปวดบวมตามร่างกาย 9. เห็ดฟางช่วยบำรุงตับให้แข็งแรง 10. เห็ดฟางช่วยให้ระบบการทำงานของตับและร่างกายเกิดความสมดุล 11. สรรพคุณเห็ดฟางเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย 12. เห็ดฟางช่วยป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด 13. ประโยชน์ของเห็ดฟางช่วยป้องกันโรคโลหิตจางได้ 14. เห็ดฟางมีสรรพคุณช่วยสมานแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้น 15. เห็ดฟางบรรเทาอาการช้ำในหรืออักเสบภายในร่างกาย 16. เห็ดฟางช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายและลดความร้อนในร่างกาย เพราะเห็ดฟางมีฤทธิ์เย็นค่ะ 17. ประโยชน์เห็ดฟางมีเส้นใยอาหารทำให้ขับถ่ายสะดวก คุณค่าสารอาหารในเห็ดฟาง เรามาฟังวิธีเคล็ดไม่ลับนะคะ วิธีเก็บเห็ดฟางให้อยู่ได้นานๆ วิธียืดอายุเห็ดฟางให้ได้นานถึง 6-7 วัน ทำได้ง่ายๆก็คือ เริ่มจากนำเห็ดมาล้างให้สะอาด ผ่าครึ่ง ลวกในน้ำเดือดๆเพียงแค่ครึ่งนาที และเทใส่กระชอนผ่านน้ำเย็นจนเห็ดเย็นสนิท นำไปใส่กล่องเก็บอาหารและปิดฝา จะใส่น้ำหรือไม่ใส่น้ำก็ได้ค่ะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็น จะเก็บได้อีก 6-7 วันเลยทีเดียวละ เมนูเห็ดฟางช่วยลดไขมัน เห็ดฟางเป็นเห็ดที่นำมาทำอาหารได้หลายอย่าง เป็นเมนูลดความอ้วนที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ไขมันต่ำ และยังช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยให้ผิวพรรณสดใส เนื่องจากในเห็ดฟาง มีวิตามินและสารที่ช่วยให้ผิวพรรณเนียนละเอียด อีกทั้งยังช่วยสมานแผลและลดรอยฟกช้ำดำเขียวได้ด้วย เมนูที่มีประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังลดความอ้วนก็คือ ยำเห็ดฟาง สาวๆลองทำดูนะคะ เพราะนอกจากจะได้กากใยจากเห็ดฟางที่ดีต่อระบบย่อยอาหารแล้ว ยังได้อร่อยแบบมีรสชาติจัดจ้าน เพิ่มผักเข้าไปเลยค่ะตามใจชอบ บีบมะนาวให้เปรี้ยวถึงใจ นอกจากจะได้ประโยชน์จากเห็ดฟางแล้ว ยังได้วิตามินและเกลือแร่จากผักต่างๆที่ใส่เข้าไป รวมถึงวิตามินซีจากน้ำมะนาวอีกด้วย แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่จะนำเห็ดฟางมาประกอบอาหาร ต้องล้างให้สะอาดก่อนทุกครั้ง เพื่อสุขอนามัยที่ดีต่อร่างกาย และเพื่อให้ได้ประโยชน์ ที่ดียิ่งขึ้นก็ควรใส่เห็ดชนิดอื่นๆ ผสมชูโรงให้ได้ประโยชน์ที่หลากหลายจากสรรพคุณของเห็ดนานาชนิด ที่ขอบอกเลยว่าไม่ต้องพึ่งยาบำรุงใดๆ เพราะประโยชน์จากเห็ดก็คือของขวัญจากธรรมชาติชั้นดีทีเดียวเชียว